สวัสดีค่ะเพื่อนๆสมาชิกช่องสูตรหวยรวยทรัพย์นะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะเราจะมาทำการคำนวณนะคะแต้มรวมสองตัวล่างนะคะแบบคู่คี่นะคะ ก่อนที่เราจะเข้าการคำนวณนะคะเดี๋ยวเรามาฟังคำเตือนก่อนนะคะ คำเตือนคลิปวิดีโอนี้จะทำขึ้นโดยใส่ข้อมูลทางติและความน่าจะเป็นเท่านั้น จัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอให้สมาชิกทุกท่านโชคดีจากช่องสูตรหวยรวยทรัพย์นะคะก่อนที่เราจะไปทำการคำนวณนะคะสูตรแต้มรวมสองตัวล่างนะคะแอดขอประชาสัมพันธ์นะคะไปถึงนะคะสมาชิกนะคะ วี ไอ พี หนึ่งนะคะที่ขอสูตรมานะคะก็ขอแจ้งมานะคะว่าคนที่ขอสูตรมาแรกๆเนี่ยแอดจะทยอยลงสูตรให้นะคะคืนนี้นะคะก็คือ วันนี้วันที่เท่าไหร่คะ คืนนี้นะคะวันที่เจ็ดนะคะแอดจะส่งสูตรให้ช่วงกลางคืนนะคะฉะนั้น เพื่อนๆที่ขอสูตรมาแล้วเนี่ยให้นะคะทำการนะคะปิดการแจ้งเตือนทางไลน์ไว้ด้วยนะคะเพราะว่าแอดส่งกลางคืนนะคะอาจจะเสียงดังรบกวนเพื่อนๆสมาชิกนะส่วน วี ไอ พี สองนะคะก็จะส่งสูตรให้นะคะในวันที่แปดนะคะแล้วก็ชุดสรุปเนี่ยของ วี หนึ่ง กับ วี สอง เนี่ยก็จะส่งให้นะคะในวันที่เก้านะคะในงวดนี้เนี่ยก็มีคนนะคะที่อ่า สมัครเข้ามานะคะทาง วี สอง เนี่ยก็ค่อนข้างที่จะเยอะนะคะแอดก็ต้องขอขอบคุณนะคะที่สนใจนะคะในแนวทางที่แอดให้นะคะ ส่วนนะคะเดี๋ยวเรามาดูนะคะแต้มรวมนะคะสองตัวล่างนะคะ งวดที่ผ่านมาเนี่ยแต้มรวมรวมสองตัวล่างแบบคู่คี่ของเราเนี่ยเข้าอยู่นะคะตัวชนนะคะแต่ว่านะคะแอดเอาไป วี เอส นะคะกับเด่นล่างแบบคู่คี่นะคะซึ่งเด่นล่างเนี่ยแบบคู่คี่เนี่ย หลุดยกแผงเลยนะคะในงวดนี้เนี่ยแต้มรวมสองตัวล่างแบบคู่คี่นะแอดจะเอาไป วี เอส นะคะกับเด่นล่างนะคะที่เป็นสูตรนะคะที่ ยังเดินแล้วค่ะแล้วก็ยังเข้าอยู่นะคะเป็นสูตรที่เราใช้มานะคะเดี๋ยวเราไปดูที่แต้มรวมสองตัวล่างแบบคู่คี่ก่อนนะคะ เป็นแต้มแบบสี่ตัวนะคะสถิติของเขาคือยี่สิบสามงวด เริ่มเดินตั้งแต่งวดที่ออกนะคะ ศูนย์เก้านะคะแต้มรวมสองตัวล่างนะคะก็คือเราเอาหลักสิบนะคะกับหลักหน่วยมาบวกกันนะคะเสียงเพลงค่อนข้างดังนะคะข้างบ้านเปิดเพลงน่าจะเปิดทั้งวันเนาะแอดก็ต้องทำคลิปเพราะว่า ไม่งั้นมันก็ไม่ได้ลงคลิปเนาะไม่ได้ลงคลิปมาให้สมาชิกน่าจะสามวันแล้วเนาะสองวัน อ่า อาทิตย์วันอาทิตย์ลงให้อยู่เพราะว่าอัดคลิปไว้เนาะ วันจันทร์ไม่ได้ลง อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะศูนย์บวกเก้าเท่ากับเก้า อันนี้คือแต้มสองตัวล่างนะคะแต้มจะอยู่ตรงช่องนี้นะคะชนกันที่แต้มเก้าหนึ่งห้าออกศูนย์เก้าเข้ามาที่แต้มเก้างวดที่ผ่านมาชนที่แต้มสี่หกแปด ผลรางวัลออกมาที่ห้าหนึ่ง ห้าบวกหนึ่งนะคะเท่ากับหกนะคะแต้มชนของเรานะคะก็คือแต้มหกนะคะเข้ามานะคะอย่างที่บอกนะคะงวดที่แล้วเนี่ย แต้มที่ชอบนะคะในแต้มคู่นะคะที่แอดชอบที่สุดเนี่ยก็คือแต้มหกคิดว่าน่าจะมาได้นะคะแต่ก็เดาผิดนะคะคิดว่าถ้าแต้มหกมาแอดเดาไปที่หกศูนย์เนาะคู่คู่เพราะว่าการคาดเดาเนี่ยเราก็ต้องมองภาพรวมนะคะจากเป็นแต้มด้วยเป็นอ่า เด่นแบบคู่คี่ด้วยนะคะก็เลย ในเมื่อนะคะสูตรเนี่ยมันไม่ได้ไปต่อทั้งสองสูตรนะคะมีสูตรใดสูตรหนึ่งหลุดเนี่ยมันก็เลยไม่ได้ตัวที่ แอดแอ หวังไว้นะคะว่าถ้าแต้มหกมาก็คือคู่ชุดหกศูนย์ศูนย์หกเนาะในงวดนี้เนี่ยเรามาตามต่อนะคะแต้มรวมสองตัวล่างทั้งสองสูตรนี้นะคะ สูตรที่หนึ่งนะคะเราใช้หลักแสนสองครั้งหลักหมื่นร้อยบนสี่ครั้งสิบบนหน่วยบนร้อยหน้าครั้งที่หนึ่ง สิบหน้าครั้งที่สองร้อยท้ายครั้งที่หนึ่งสิบท้ายครั้งที่หนึ่งหน่วยท้ายครั้งที่หนึ่ง ร้อยท้ายครั้งที่สองและบวกข้างที่หก ตัวเลขที่บวกกันมากกว่าสองหลักแอนมีเขียนไว้ข้างบนแล้วนะสี่บวกสามเท่ากับเจ็ด เจ็ดบวกแปดเท่ากับห้า ห้าบวกศูนย์เท่ากับห้า ห้าบวกเก้าเท่ากับสี่ สี่บวกสี่เท่ากับแปด แปดบวกหกเท่ากับสี่ สี่บวกสามเท่ากับเจ็ด เจ็ดบวกเจ็ดเท่ากับสี่ สี่บวกหกเท่ากับศูนย์ ศูนย์บวกสองเท่ากับสอง สองบวกหกฮะ เท่ากับแปดฮะตัวแรกแปด แปดบวกสองเท่ากับศูนย์ ศูนย์บวกสองเท่ากับสอง สองบวกสองเท่ากับสี่นะคะ เราจะได้แต้มรวมสองตัวล่างในงวดนี้นะคะเป็นแต้มคู่นะคะแต้มแปดศูนย์สองสี่ สูตรที่สองเราใช้หลักหมื่นสามครั้งหลักพันสองครั้งสิบบนหน่วยบนร้อยหน้าครั้งที่หนึ่ง สิบหน้าครั้งที่ หนึ่งร้อยท้ายครั้งที่หนึ่งสิบท้ายครั้งที่หนึ่งสามครั้งหน่วยท้ายครั้งที่หนึ่งร้อยท้ายครั้งที่สอง และบวกข้างที่สองเก้าบวกศูนย์เท่ากับเก้า เก้าบวกศูนย์เท่ากับเก้า เก้าบวกเก้าเท่ากับแปด แปดบวกสี่เท่ากับสอง สองบวกหกเท่ากับแปด แปดบวกสามเท่ากับหนึ่ง หนึ่งบวกหนึ่งเท่ากับสอง สองบวกหกเท่ากับแปด แปดบวกสองเท่ากับศูนย์ ศูนย์บวกสองฮะเท่ากับสอง สองบวกสองเท่ากับสี่ สี่บวกสองเท่ากับหก หกบวกสองเท่ากับแปดเราจะได้นะแต้มรวมนะสองตัวล่างในสูตรที่สองนะคะเป็นแต้มคู่นะสองสี่หกแปด แปดศูนย์ สองสี่กับสองสี่หกแปด ตัวชนในงวดนี้นะคะ แต้มแปด แต้มศูนย์แต้มสองแต้มสี่ชนกันนะคะทั้งหมดนะคะ ที่ สามตัวนะคะก็คือชนที่แต้ม สองสี่แปดแบบนี้นะคะ สองสี่แปด แอดเขียนแต้มแปดไปแบบนี้ก่อนแล้วกันนะคะแป๊บแต้มแปด เสร็จแล้วก็แต้มสองแล้วก็แต้มสี่ แต้มแปดมีอะไรมั่งใช่ไหมคะแต้มแปดก็จะมีที่ แปดศูนย์ หนึ่งเจ็ด สองหก สามห้า สี่สี่ ศูนย์หนึ่งสองสามสี่ห้า หกเจ็ดแปดแล้วก็เก้าเก้านะคะอันนี้คือแต้มแปดนะคะแต้มสองก็จะมีที่ สองศูนย์ หนึ่งหนึ่ง สามเก้า สี่แปด ห้าเจ็ด แล้วก็หกหกอันนี้คือแต้มสองนะแต้มสี่ก็จะมีที่ สี่ศูนย์ หนึ่งสาม สองสอง แปดหก เจ็ดเจ็ด ศูนย์ หนึ่งสองสามสี่ห้าห้าเก้าอันนี้คือแต้มสี่แบบนี้นะคะ แต้มแปดแปดศูนย์หนึ่งเจ็ดสองหกสามห้าสี่สี่เก้าเก้าแต้มสองจะมีสองศูนย์หนึ่งหนึ่งสามเก้าสี่แปดห้าเจ็ดหกหกแต้มสี่จะมีที่สี่ศูนย์หนึ่งสามสองสองแปดหกเจ็ดเจ็ดห้าเก้าถ้าแต้มนะคะของเรานะคะยังเข้ามาอยู่นะคะในงวดนี้เนี่ยตามความน่าจะเป็นนะคะ น่าจะมาที่แต้มคู่แต้มคู่ก็คือตัวเลขที่เป็นคู่คู่กับคี่คี่แบบนี้นะคะถึงจะได้แต้มคู่นะคะอันนี้เนี่ยแต้มของเรานะคะจะต้องเดินต่อนะคะเราถึงจะได้นะคะคู่ชุดแบบนี้นะคะแต่ว่าที่จับคู่ชุดให้เนี่ยคือคู่ชุดนะคะไม่ปักหลักนะคะเสร็จแล้วเนี่ยในงวดนี้เนี่ยแอดจะเอาไปตัดให้นะคะให้เหลือตัวเลขน้อยชุดนะคะจากเด่นล่างนะคะเด่นล่างสูตรเก่าของเรานะคะสูตรนี้นะคะ ที่ยังเดินอยู่นะคะอันนี้ก็เอาไปตัดวัดดวงให้กับเพื่อนๆเลยนะคะสถิติของเขาเนี่ยสี่สิบงวดนะคะ เริ่มเดินตั้งแต่งวดที่ออกเบิ้ลเก้าเก้านะคะเด่นหกเก้าหนึ่งออกเบิ้ลเก้าเก้าเข้ามาที่เก้า เริ่มลงให้ตั้งแต่งวดที่ออกหกหนึ่งนะคะ เด่นสามหกแปดออกหกหนึ่งเข้ามาที่หก เด่นสองห้าเจ็ดออกสองหนึ่งเข้ามาที่สอง เด่นศูนย์สามห้า ผลรางวัลนะคะออกมาที่ ห้าหนึ่งเข้ามาที่ห้า เราไปดูสูตรนะคะ สูตรเราจะใช้หลักแสนสองครั้งหลักหมื่นร้อยหน้าครั้งที่หนึ่งสองครั้งสิบหน้าครั้งที่หนึ่ง สามครั้งหน่วยหน้าครั้งที่หนึ่งร้อยหน้าครั้งที่สองหน่วยหน้าครั้งที่สองสองครั้งร้อยท้ายครั้งที่หนึ่งสิบท้ายครั้งที่หนึ่ง หน่วยท้ายครั้งที่หนึ่งสิบท้ายครั้งที่สองสี่ครั้ง สี่บวกสามเท่ากับเจ็ดเจ็ดบวกแปดเท่ากับห้าห้าบวกสองเท่ากับเจ็ด เจ็ดบวกหกเท่ากับสามสามบวกศูนย์เท่ากับสามสามบวกศูนย์เท่ากับสามสามบวกสามเท่ากับหกหกบวกเจ็ดเท่ากับสามสามบวกหกเท่ากับเก้าเก้าบวกหกฮะเท่ากับห้าห้าบวกสามเท่ากับแปดแปดบวกสองเท่ากับศูนย์นะเราจะได้นะ เด่นล่างนะสูตรเก่าของเราในงวดนี้นะห้าแปดศูนย์นะจะเดินต่อไหมเนี่ยต้องมาลุ้นกันอีกทีนึงนะคะ แต่ว่าเป็นสูตรเก่าของงวดที่แล้วเราก็มายึดนะคะตามสูตรเก่าอันนี้ไว้ก่อนนะคะ ถ้าเขาเดินต่อเนี่ยทั้งเด่นล่างนะคะแล้วก็แต้มล่างคู่คี่ของเรานะคะเดินต่อนะคะเราก็จะสามารถนะคะตัดให้ตัวเลขเหลือน้อยชุดได้นะอย่างงวดที่แล้วเนี่ยตัวชนพอเราจับคู่เสร็จแล้วเอาเด่นมาตัดนะคะตัวที่เข้าแต้มสี่ก็จะอยู่ในตัวเด่นก็จะมีศูนย์สี่ห้าเก้าสามหนึ่งถ้าเข้าแต้มหกตัวเด่นก็จะมีที่ศูนย์หกห้าหนึ่งสามสามเข้าแต้มแปดตัวเด่นก็จะมีที่ศูนย์แปดห้าสามแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วนะคะผลรางวัลออกมาที่ห้าหนึ่งนะคะก็เข้ามานะคะคู่ชุดนี้นะคะ เข้ามาที่แต้มหกแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วในงวดนี้นะคะ เด่นของเราเมื่อกี้นี้ ปากกาสีม่วงแอดไปไหนเนาะ สักครู่นะคะแอดขอหาปากกาสีม่วงนิดนึง ปากกาสีเขียวแอดมันหมดแล้วทีนี้พอไปสั่งมาเขาให้มาเป็นสีอ่อนเนาะสั่งสีเข้ม ส่งมาเป็นสีอ่อนสีอ่อนมันก็เวลาเขียนมันก็ มองไม่ ชัดนะคะ น่าจะต้องสั่งใหม่ห้าแปดศูนย์นะคะ เขียนแบบนี้แล้วกันนะคะ แต่ว่าเขียนสลับนะคะ แต่ว่ายังอยู่ในตัวเด่นอยู่นะคะศูนย์ห้าแปด เราจะมาวงกลมนะคะตัวเลขที่ติดศูนย์ห้าแปดนะคะก็จะมีคู่ชุดนี้นะคะ นี่นะคะ คู่ชุดนะคะ ถ้าแต้มแปดมาคู่ชุดที่ติดศูนย์ห้าแปดก็จะมีคู่ชุดแปดศูนย์กับสามห้าถ้าแต้มสองมาคู่ชุดที่ติดเด่นศูนย์ห้าแปดก็จะมีสองศูนย์สี่แปดห้าเจ็ดแต้มสี่มาคู่ชุดที่ติดเด่นศูนย์ห้าแปดก็จะมีสี่ศูนย์แปดหกแล้วก็ห้าเก้าก็เหลือแค่นี้เองนะคะแต่ว่าเป็นคู่ชุดนะคะที่อ่าไม่ปักหลักนะคะให้เพื่อนๆพิจารณานะคะรอผลนะคะ ในงวดประจำวันที่สิบเจ็ด มกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะคะอันนี้แต้ม เด่นของเราชนที่แต้ม แปดสองสี่นะคะเพื่อนๆนะคะชอบไหมนะคะทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยแต้มชนของเรานะคะแต้มคู่จะต้องมาที่แต้มคู่แบบนี้นะคะแล้วก็เด่นของเรานะคะ ต้องเดินต่อนะคะเราถึงจะได้แค่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดนะคะแปดคู่ชุดนะคะเพื่อนๆนะคะเลือกวิเคราะห์พิจารณานะคะนำไปเสี่ยงด้วยตัวของเพื่อนเองนะคะถ้าให้แอดเลือกนะในชุดนี้เนี่ย ถ้าแต้มคู่มาเนี่ย แอดก็เลือกไปนะคะที่คู่ชุดนี้นะคะ ชุดที่แอดชอบนะคะแปดศูนย์นะคะ คู่ชุดนี้นะคะสี่ศูนย์นะคะ คู่ชุดนี้นะคะแล้วก็คู่ชุดนี้นะคะ ชอบอยู่ประมาณนี้นะคะแต่ว่าในงวดนี้เนี่ยก็ยังชอบนะคะที่ อ่าแบบคู่คี่ด้วยนะคะยังไม่ปักว่าจะต้องเป็นที่คู่คู่เสมอไปนะคะในงวดนี้เนี่ยเพราะว่าต้องกระจายนะคะอัตราการเสี่ยงไปที่คู่คี่ไว้ด้วยนะคะฉะนั้นเพื่อนๆนะคะลองเลือกวิเคราะห์พิจารณานะคะด้วยตัวของเพื่อนเองนะคะถ้าชอบคู่คู่อย่างที่แอดชอบนะคะ ก็คือชอบด้วย ก็จะมีคู่ชุดนะคะที่แอดให้เด่นๆก็คือแปดศูนย์ สี่แปด สี่ศูนย์ แปดหกนะคะถ้าชอบก็เลือกนำไปเสี่ยงนะคะถ้าไม่ชอบนะคะก็แค่มองผ่านนะคะในงวดนี้เนี่ยถ้าแต้มนะคะ อ่าคู่คี่นะคะมานะคะแอดก็ชอบไปที่แต้มแปดกับแต้มสี่นะคะ ก็ให้เพื่อนๆนะคะเลือกวิเคราะห์พิจารณาเอาไปชนนะคะกับแต้มมาที่แอด ทำแต้มรวมสองตัวล่างนะคะเทียบชนห้าสูตรให้กับเพื่อนๆก็ได้นะคะเพื่อนๆจะเห็นเลยนะคะว่า แต้มชุดไหนนะคะที่ชนกับแต้มล่างของเราที่เข้ามางวดที่แล้วนะคะจะเป็นคู่ชุดนะคะที่แอดชอบที่สุดนะคะในคู่ชุดนี้เนี่ยจะมีอยู่หนึ่งคู่ชุดนะที่แอดชอบที่สุดนะถ้ามาคู่คู่นะคะบางคนอาจจะ มองออกแล้วล่ะว่าแอดชอบตัวไหนนะคะแต่ว่าบางคนอาจจะมองไม่ออกแค่นั้นเองนะคะถ้ามาแบบคู่ๆเนาะ สำหรับคลิปนี้นะคะถ้าเพื่อนๆชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์นะคะกดติดตามนะคะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆด้วยนะคะก็ขอขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะขอบคุณทุกกำลังใจทุกคำติชมนะคะ เจอกันอีกทีคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ